สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณด้วยสองมือของเรา ทั้งงาน DIY by Singer ด้วยการประดิษฐ์สิ่งของใช้ภายในบ้าน และต่อยอดเป็นอาชีพเสริมรายได้อีกด้วยนะคะ รวมทั้งการยกเมนูเด็ดจากร้านดังระดับมิชลินสตาร์ฉบับสบายกระเป๋า ใช้เงินแค่หลักร้อยเนรมิตจานหรูในห้องครัวของเราได้ด้วย ทำอย่างไรต้องติดตามชมค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรามาเริ่มกันก่อนเลยกับการทำผ้าคลุมไหล่สวยๆ เอาใจสาวๆหน่อยนะคะ ในช่วง DIY by Singer ไปเลยค่ะ
ช่วง DIY by Singer สนับสนุนโดย Singer Thailand
และนี่คือช่วง DIY by Singer นะคะ ปออยู่กับคุณครูอุ๋ยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ปอกับคุณครูอุ๋ยเตรียมงานพิเศษมาให้กับท่านผู้ชมเลยนะคะนี่เลยค่ะปอขอโชว์ก่อนเลย
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะทำผ้าคลุมไหล่แบบนี้ วิธีการใช้งานก็สุดเก๋ไม่เหมือนใคร
อืมเอาเลยค่ะ
นี่
ครูช่วยให้
ขอบคุณค่ะแชงนี่เลย เห็นไหมคะ มีดีไซน์ใส่เป็นแขนได้แบบนี้ และไม่ใช่แค่ผ้าคลุมไหล่นะคะ เอาเข้าจริงๆเนี่ยเหมือนเป็นเสื้อหนึ่งตัวเลย
ค่ะ เสื้อตัวนี้ใส่ได้สองแบบนะคะ
ใส่ได้สองแบบ ใส่ยังไงคะครูคะ
ค่ะ
นี่หนึ่งแบบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็คือ
อันนี้ หนึ่งแบบเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ อีกแบบหนึ่งเราก็
ค่ะ กลับด้าน
กลับด้านค่ะ สวมมาเลยค่ะ
อ๋อ
สวมเลยค่ะ
แค่กลับด้านได้อีกดีไซน์หนึ่งเลย
ใช่ค่ะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเป็น เป็นปก
โอ้โหครูคะ
two in one
ว้าวเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ก็จะเป็นเวลาเราไปงานนะคะ มันก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
โอ้โหเท่มาก ค่ะแล้วถ้าเราจะติดกระดุมติดเข็มกลัดก็ได้ใช่ไหมคะโอ้สวยงามเลยค่ะครูคะ
โทษนะคะ ค่ะ ค่ะ
ท่านแน่ท่านผู้ชมมีความรู้สึกว่าอยากจะทำแล้วใช่ไหมคะ อย่ารอช้าเลยค่ะ
<chuckles>
เรามาเนรมิตผ้าคลุมไหล่ในแบบฉบับเป็นเสื้อเก๋ใส่ได้สองสไตล์กันนะคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องมีผ้าสองชิ้น ขนาดความกว้างเนี่ย
ค่ะ
แปดสิบ เซน ยาวหนึ่งร้อยสามสิบสอง
อืม
เซน
ค่ะ
มันก็จะเป็นลักษณะนี้
ผ้าที่คุณครูเตรียมไว้นะคะท่านผู้ชมคะ จะเป็นผ้าที่มีลายหนึ่งผืนนะคะ แล้วก็เป็นผ้าสีพื้นอีกหนึ่งผืนสีที่เขาเข้ากันนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วหลังจากนั้นพอเราตัดสองผืนเสร็จแล้วเอาเข้ามาประกบกันแบบนี้ค่ะ แล้วใช้เข็มหมุดเนี่ยค่ะ กลัดล็อกผ้าให้สองผืนนี้เขาติดกันเลยหลังจากนั้นก็จะ
ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราจะเย็บโดยรอบให้ผ้าสองผืนนี้ติดกันเย็บสี่สี่ด้านเลยแต่เราก็จะเว้นช่วงหนึ่งสำหรับกลับ
สี่ด้านเลย เว้นไว้ สำหรับกลับเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
อ่าด้านถูกกับด้านถูกชนกัน เข็มหมุดกลัด สองชิ้นติดกัน แล้วเย็บเดินเส้นรอบ สี่ ด้าน เว้นช่องไว้สำหรับกลับผ้าเอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะใช้จักรกระเป๋าหิ้วแคนดี้รุ่น สามสองสองสาม นะคะ ถูกใจทุกๆคนแน่นอนค่ะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หัดขับ ยังไม่เคยจะเย็บผ้าเนี่ย ถ้าใช้รุ่นนี้เนี่ยรับรองได้ว่ามีกำลังใจมาเพียบเลยนะคะ
ใช่ค่ะมันไม่เร็วจนเกินไปค่ะ
อ่า
อันนี้นะคะ เริ่มต้นก็คือเราย้ำทุกครั้งตามที่ครูเคยบอกนะคะ
ค่ะ
เราก็เย็บ
แล้วก็เดินเส้นเลย
ใช่ค่ะ เราเย็บอย่างเงี้ยไปทั้งหมดสี่ด้าน
เราเย็บสี่ด้านแล้วก็เว้นระยะห่างจากขอบผ้านะคะ เข้าไปที่ฝีเย็บประมาณ หนึ่งเซนติเมตรนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราเลือกลายฝีเย็บเป็นเส้นตรงธรรมดานะคะ แต่จริงๆแล้วเรามีลายฝีเย็บให้เลือกถึง
ใช่ค่ะ ยี่สิบสามลาย
ยี่สิบสาม ลาย
อันเนี้ย
ปรับระดับความเร็วของจักรได้ตามความเหมาะสมของงาน
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช้งานสะดวกมากสุดยอด
อันนี้พอ พอเราถึงมุมแล้วเราก็เอาเข็มตั้งไว้
ยกตีนผีขึ้นปุ๊บหมุนผ้า
เราก็ยกตีนผี อย่างเงี้ย มันก็จะได้เป็นมุมเลย
ทำแบบนี้ไปตลอดสี่มุมนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเป็นสี่ด้านเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณปอจะลองไหม
สำหรับมือใหม่หัดขับไม่ต้องกังวล เราเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยได้ เหยียบปล่อยเหยียบปล่อย แล้วก็กำกับผ้าไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นมืออาชีพแบบคุณครูเราโหเร็วเลยค่ะปื๊ดเลย
ปื๊ดเลยค่ะ
ง่ายๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ง่ายๆค่ะ
ก็ต้องมีจักรเย็บผ้าซิงเกอร์ ฉบับกระเป๋าหิ้วแคนดี้รุ่น สามสองสองสาม ไว้ที่บ้าน แล้วที่สำคัญเนี่ยต่อยอดเป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัวได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราเย็บครบสี่ด้าน แล้วกลับผ้า หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย จุดที่เราใช้กลับผ้าเมื่อสักครู่เห็นไหมคะ เป็นอย่างนี้
ใช่
เราจะต้องเย็บปิดเลยใช่ไหมคะครูคะอ่า
เย็บปิดเลยค่ะ
พอเย็บปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สมมุติว่าตอนนี้เราเย็บปิดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนของการที่ต้องทำแขนให้นะคะ ตอนที่เราสวมแขนเมื่อสักครู่ที่ปอทำให้ดูนะคะ เพราะนั้นตอนทำแขนนี่สำคัญมากตั้งใจดูเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็คือมันจะมีด้านกว้างกับด้านยาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
จะต้องพับด้านยาวลงมา
อย่างนี้
ยี่สิบห้าเซน
อ่าก็คือ
ก็จะเป็นรูปนี้ค่ะ
เราจะต้องวัดนะคะ ยี่สิบห้า เซนนะคะ วัดก่อนแล้วก็พับลงมา
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยนะคะ เราก็เย็บให้มันติดกันเข้าไป ยี่สิบ เซน สองฝั่งเท่ากัน
แล้วด้านนี้ อ๋อ เย็บติดอย่างนี้เลยโดยใช้จักรเย็บผ้าซิงเกอร์นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวครูเย็บปิดก่อนนะคะ
เข้ามา ยี่สิบ เซนเพื่อทำแขนนั่นเองนะคะ
ค่ะค่ะ
อ่า ด้วยการใช้จักรกระเป๋าหิ้วแคนดี้รุ่น สามสองสองสาม ค่ะ
ค่ะ เย็บเล็กๆนะคะ
ค่ะ
ปิดแค่ช่องก็พอค่ะ
อืม
พอเราเย็บปิดแล้ว พับลงมาค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบห้าเซน ชิ้นนี้ใหญ่สักนิดหนึ่งนะคะ มีรอยตรงนี้นะคะ อ่า ครูกัดเข็มหมุดไว้ คุณปอกัดข้างนู้นนะคะ
ของปอก็กัดข้างนี้
ค่ะ วางให้พอดีกับที่ครูขีดนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็วัดเข้ามา ติ๊กไว้ ยี่สิบ เซนค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเย็บกดตรงนี้นะคะ เล็กๆ จึ๊กมานี่ ไปสุดนี้เลย ทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
สองฝั่งข้างนี้ก็เหมือนกันเย็บนี่
อ๋อ นี่ไงคะ
มาถึงนี่
ถ้าเราเย็บจืดมาตรงนี้ นี่คือส่วนที่แขนโผล่มา
ใช่ค่ะ
อ่า ก็คือฝีเย็บต้องอยู่ริมขอบผ้านะคะ
ใช่ค่ะ เสร็จแล้ว
อ่า เข้ามา ยี่สิบ เซน เดี๋ยวเราจะได้เห็นหน้าตาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และในที่สุดค่ะ เราก็สามารถเนรมิตผ้าคลุมไหล่ในแบบเสื้อ สอง สไตล์ได้เลยนะคะ นี่คืองาน DIY by Singer ของเราในวันนี้ค่ะ อย่ารอช้าทดลองกันเลยพอทำเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ
เอาเลยค่ะ ค่ะ
เราจะใส่
ใส่เล
โชว์เลยฝีมือของเราเอง
ย
ชิ้นเดียวในโลกนะคะ คุณครูคะ
ค่ะ
เพราะว่างาน DIY นี่นะคะ ทำจากแนวคิดไอเดียของเรา ทำจากฝีมือของเราล้วนๆ ด้วยจากเย็บผ้าซิงเกอร์
ใช่ค่ะ
ซึ่งเรามีหลากหลายรุ่นให้ได้เลือกสรรตามความเหมาะสมของงานอยู่แล้ว แต่วันนี้เนี่ยเราทำด้วยจากกระเป๋าหิ้วแคนดี้รุ่น สามสองสองสาม นะคะ เนรมิตออกมาแบบนี้เลย ท่านผู้ชมก็ทำได้นะคะ ใครสนใจก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ค่ะ ที่ Facebook และ YouTube Channel Singer Thailand รวมถึงส่งผลงานมาอวดให้เราได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณครูมากค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ ส่วนท่านผู้ชมที่กำลังรอเมนูเด็ดจากร้านดังระดับมิชลินสตาร์ฉบับสบายกระเป๋า ไม่ต้องรอช้าไปกันเลยนะคะ กับช่วงกินหรูหลักร้อยกับครัวซิงเกอร์ค่ะ